สวัสดีครับนักเรียนพบกับห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ Science Classroom by ครูเอี่ยวเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร มาติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ตอนการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ หลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายของคำสองคำนะครับ คำแรกคือคำว่าวัสดุ คำที่สองก็คือคำว่าวัตถุนะครับ ซึ่งอธิบายง่ายๆ คุณครูก็อาจจะพูดได้ว่าวัตถุเกิดจากการที่วัสดุหลายๆชนิดมารวมกันนะครับ แล้วสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์ตามที่ต้องการนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับ เรามาดูคำถามประจำบทเรียนกันก่อนนะครับ คำถามแรกนะครับ ในชีวิตประจำวันเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลงได้อย่างไรบ้าง คำถามที่สองนะครับ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ อย่าเพิ่งตอบนะครับเราไปเรียนกันก่อนแล้วถึงตอบดีกว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับ นักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ เช่น การดึง การผลัก การบีบ การบิด การทุบ การทำให้วัสดุร้อนขึ้น และการทำให้วัสดุเย็นลง ทุกๆวิธีที่คุณครูกล่าวมานะครับล้วนแล้วแต่สามารถทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงน้ำหนัก หรือเปลี่ยนแปลงขนาดนะครับ การบีบ การบิด การทุบ นักเรียนคงจะพอเห็นภาพนะครับ แต่การที่ทำให้วัสดุร้อนขึ้น และการทำให้วัสดุเย็นลงนั้น หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นไปฟังการอธิบายเพิ่มเติมได้เลยครับ การทำให้วัสดุร้อนขึ้น สามารถทำได้หลายวิธีเลยนะครับ นักเรียน เช่น การเผา การย่าง การปิ้ง การทอด การผัดด้วยไฟ หรือแม้แต่การนำไปตากแดดนะครับ เหมือนตัวอย่างที่อยู่ในรูปที่คุณครูกำลังอธิบายนะครับ ถ้าเรามีเนื้อหมูและต้องการทำให้เนื้อหมูร้อนขึ้นด้วยการนำไปย่างไฟนะครับ เมื่อย่างไฟเสร็จ เนื้อหมูจะสุก ทำให้มีสีและมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ตัวอย่างที่สองนอกจากการใช้ไฟแล้วก็ยังมีการใช้ความร้อนจากธรรมชาตินะครับคือการนำไปตากแดดเช่นการนำปลาหมึก ไปตากแดดนะครับหมึกที่ตากแดดจะมีสีมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปเห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างการทำวัสดุให้ร้อนขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นการทำให้วัสดุเย็นลงนะครับสามารถทำได้หลายวิธีเหมือนกันครับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นการตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับถ้านักเรียนมีน้ำร้อนอยู่ในแก้วหนึ่งแก้วนะครับแล้วอยากให้น้ำร้อนในแก้วนั้นมีอุณหภูมิลดลงหรือน้ำในนั้นเย็นลงนั่นเอง นักเรียนก็แค่ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วอุณหภูมิน้ำในแก้วจะต่ำหรือจะลดลงทำให้ เราสามารถดื่มน้ำนั้นได้ง่ายๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนักเรียนยังสามารถนำน้ำไปทำให้เย็นลงได้ด้วยการใส่ในตู้เย็นหรือช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนนำไปใส่ในช่องแช่แข็งน้ำที่นักเรียนใส่จะกลายเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมครับจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งทันทีนะครับ แล้วการที่ทำให้วัสดุร้อนขึ้น นะครับหรือการทำให้วัสดุเย็นลงมีประโยชน์และมีโทษอย่างไรนะครับ เรามาดูประโยชน์ก่อนนะครับนักเรียนเช่นการทำกับข้าวเหมือนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับการนำเนื้อหมูไปย่างไฟเห็นไหมครับ สองก็คือการตากผ้านั่นเองผ้าที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับ จะทำให้น้ำในผ้าระเหยออกไปและก็ทำให้ผ้าแห้งนะครับ ส่วนโทษก็คือ ถ้ามีการนำความร้อน นะครับไปใช้ในการเผาพลาสติก ก็อาจจะทำให้พลาสติกละลาย จนมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ พอเราเรียนจบเราก็มาตอบคำถามสุดท้ายท้ายสุด คำถามแรกนะครับในชีวิตประจำวันเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือทำให้วัสดุเย็นลงได้อย่างไรบ้าง นักเรียนก็ยกตัวอย่างไปเลยครับการทำให้วัสดุร้อนขึ้นก็อย่างเช่นการนำไป ตั้งบนเตาไฟบนเตาแก๊สการแช่ในน้ำร้อนการนำไปตากแดดการนำไปอบเห็นไหมครับส่วนการทำให้วัสดุเย็นลงก็อย่างเช่นการตั้งทิ้งไว้หรือการนำไปแช่ในถังน้ำแข็งหรือช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ ส่วนคำถามที่สอง แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง แน่นอนครับนักเรียน สิ่งที่เปลี่ยนไป เมื่อถูกความร้อนหรือเมื่อทำให้เย็นลงก็อย่างเช่น สีเห็นไหมครับ สีของเนื้อเวลาโดนไฟเปลี่ยนไปไหมครับ เปลี่ยนไปนอกจากสีแล้วมีอะไรอีกครับ กลิ่นเห็นไหมครับ มีรูปร่างรูปทรงมีขนาดมีน้ำหนักนะครับ นี่คือ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนั่นเองนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถ inbox ไปถาม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ส่วนตัวคุณครูนะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูตัวเล็กๆด้วยนะจ๊ะ